และนี่ก็คือเครื่องทำมิลค์เชคขนาด 2 หัวรุ่นใหม่ล่าสุด วิธีการใช้งานนะครับนำแก้วที่เราให้มานะครับ ใส่ลงไปแบบนี้เลย ซึ่งแก้วตัวนี้จะมาพร้อมกับขนาดถึง 1 ลิตรนะครับผม และนี่คือสวิตช์เปิดปิดนะครับ ดันขึ้นข้างบนจะเป็นระดับที่ 1 หรือดันลงข้างล่างก็จะเป็นระดับที่ 2 ซึ่งสามารถปรับได้ตามที่ต้องการเลย มีสวิตช์ควบคุมแยกแบบอิสระอีกต่างหาก นี่จากนั้นเรามาเริ่มทำกันดีกว่าใส่นมลงไปได้เลยครับ ตามด้วยผงโกโก้สัก 2 ช้อนนะครับผม และตามด้วยไอติมสัก1สกู๊ปนะครับนี่จากนั้นก็นำไปใส่เครื่องทำมิลค์เชคของเราได้เลย แล้วก็กดปั่นได้เลยครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้จะทำจากสแตนเลสอย่างดี และให้แรงปั่นมาถึง 18,000 รอบต่อนาทีมาพร้อม 2 ใบมีด รับรองว่าปั่นได้เป็นเนื้อเดียวกันแน่นอน ไม่เชื่อเดี๋ยวเรามาชมกันได้เลยนี่ เนื้อเนียนๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูอีกแก้วกันครับ นี่เนียนเช่นเดียวกันเลย เหมือนกันเปี๊ยบเดี๋ยวเรามาตกแต่งให้สวยงามกันสักแก้วดีกว่านี่ครับ บีบวิปครีมลงไป top ข้างบนแบบนี้เลย นี่เราจะได้มิลค์เชคน่ากินน่ากินแบบนี้เลย ซึ่งใครสนใจเจ้าเครื่องทำมิลค์เชคขนาด 2 หัวตัวนี้ทักหาเราได้เลยที่ Samurai Kitchenware แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย